เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับ นี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Civic 1.6 เกียร์ออโต้ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสวย บอดี้ดี ไม่มีชนหนัก ราคาถูกๆครับ 29,000 บาทครับ ถูกมากสภาพนี้ ราคานี้แทบจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ 29,000 บาท สภาพกริบๆพร้อมใช้ เครื่องเกียร์ดีครับ แอร์เย็น ภาษี 68 น้ำมันล้วน เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ แผงประตูสวยงาม ไม่แตกหัก ไม่ชำรุด ภายในสวย เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาด 29,900 บาทเอง คุ้มค่าเกินราคา ก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่นนทบุรี เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจด้วยครับ สวัสดีครับ